นี่มันเป็นก้อนแบบนี้ ทุกคนเราจะลองกินลูกเห็บ ลูกเห็บในที่นี้หมายถึงน้ำแข็งนะ ไม่กล้ากินแต่มันก็เหมือนมันก็เหมือนก้อนน้ำแข็งธรรมดาเนี่ยทุกคนคือตอนนี้บ้านเราลูกเห็บตกเว้ยนี่เห็นลูกทุกคนเคยเห็นลูกเห็บปะ มันเป็นก้อนแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ฝนตกหนักมาก แล้วประเด็นคือมันมีลูกเห็บตกด้วยอ่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวล้างน้ำให้ดู ทุกคนได้ยินเสียงลูกเห็บไหมอ่ะ ฟ้าร้อง <laughs> นี่มันเป็นลูกแบบนี้เห็นไหม ความจริงอันนี้มันละลายแล้วนะ ถอดแมสได้ไหมอ่ะ มันละลายแล้วความจริงมันลูกใหญ่กว่านี้มาก เกิดมาเพิ่งเคยเจอ เกิดมายี่สิบปีเพิ่งเคยเจอลูกเห็บตกอ่ะทุกคน ดูฝนตกแรงมากเลยอ่ะ ฟ้าร้อง ไม่เป็นไรเราเปิดโหมดเครื่องบินแล้ว น้ำเย็นสบาย เกิดมาเพิ่งเคยเจอ <laughs> หนาวอยู่นะ ทางโน้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาอ้อมไปดูข้างหน้า แรงมากฝนตกแรงมากจริงๆอันนี้เราก็นั่งอยู่คอกรถอีแต๊กของพ่อนะ คอกรถไถ <laughs> ทุกคนมันลูกใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งไปเอามาให้ดูนะเห็นไหมมันตกมาอีกลูกนึงนะ นี่ทุกคนไปเอามาแล้ว เห็นไหม ว้าว Amazing Thailand เกิดมาเพิ่งเคยเจอลูกเห็บนะเนี่ยเอาดีๆได้ยินเสียงมันตกปะ มันกินได้ไหมอ่ะเดี๋ยวล้างก่อน <laughs> ทุกคนเราจะลองกินลูกเห็บ ลูกเห็บในที่นี้หมายถึงน้ำแข็งนะ ไม่กล้ากินแต่มันก็เหมือนมันก็เหมือนก้อนน้ำแข็งธรรมดานี่แหละทุกคน พายุ แรงมาก อุ้ยตื่นเต้น <laughs> ฉันตื่นเต้นกับลูกเห็บตกที่บ้าน เกิดมาฉันไม่เคยเจอลูกเห็บตกอีกแล้วเราจะไปเอามาอีกลูกหนึ่ง นี่เราไปเอามาอีกแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงปะ โอ้ โอ้ฉันเพิ่งเคยเจอลูกเห็บตก ดูสิ เห็นไหม มันเป็นลูกประมาณเนี้ย เป็นก้อนน้ำแข็งอ่ะทุกคนนี่แต่ลูกโตๆเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนนี้ฝนตกแรงมาก เห็นไหมเห็นไหมเห็นสีขาวๆไหม นั่นคือลูกเห็บทั้งหมดเลยนะ นี่ทุกคนมันมาแล้วนี่นี่เห็นไหม ลูกเห็บ ว้าว เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เยี่ยมมาก เฮ้ย หิมะจะตกไหมวะ เห็นไหมเห็นไหม ทุกคน อุ้ยมันตกมาใส่มือด้วยด้วยแหละ เฮ้ย ตกเยอะกันไปแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงก้อนใหญ่มากเห็นไหม โอ้ยแม่ ทุกคนมันตกลงมาเยอะมาก ได้ยินเสียงไหมอ่ะ โอ้ยลูกเห็บตก ทุกคนพื้นขาวหมดแล้วอ่ะเห็นไหม เฮ้ย แล้วมันลูกใหญ่มากเลยนะ ดู เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นตรงลานหญ้าได้ไหม ที่เขาขาวนั้นก็คือลูกเห็บหมดเลยนะทุกคน ลูกเห็บนะ ลูกเห็บคือก้อนน้ำแข็งที่มันตกมาจากบนฟ้าที่มันไม่ละลายอ่ะเห็นไหม ตอนนี้คือเปื้อนหมดเลยอ่ะรู้สึกตื่นเต้นมาก อ่า ล้างมือก่อน ทุกคน เห็นไหมเห็นไหม ก้อนลูกเห็บ เห็นไหมเยอะมากมีแต่ก้อนโตๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ย ตกมาใส่มือเห็นไหมทุกคนมันจะกระเด็นลงมาเรื่อยๆอันนี้ไม่ต้องห่วงนะอันนี้ใจปลดหมดเครื่องบินแล้วแค่มาถ่ายวิดีโอเฉยๆ อยากให้เห็นด้วยกันเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ มันคือก้อนลูกเห็บอะทุกคน อุ้ยดูดิ เอ้ยตกลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอีกก้อนหนึ่งเรามาลองชิมอีกสักก้อนดีไหมเวลาที่น้องตกลงมา เดินน้องขวาลง เราจะอยู่ข้างหน้าโอ้ยเปื้อนหมดแล้วตื่นเต้นกับ อันนี้ตกแล้วมันเปื้อนหมดเลยอะ เฮ้ย ตกลูกใหญ่มาก ท้องฟ้าแบบทุกคน แบบมันไม่ได้มืดมากนะแต่ทำไมฝนตกแรงก็ไม่รู้แล้วมีลูกเห็บตกด้วย นี่ตกลงมาอีกแล้วลูกนึง โอ้ยชอบชอบเล่นอะไรแบบนี้ ทุกคนดูลม โห ทุกคน อ่ะจริงๆไม่เคยเจอแบบมันตื่นเต้นอ่ะ ไม่เคยเจอลูกเห็บแบบเนี้ย ดูฟ้าน่ากลัวมากเลย ว้าย ทุกคนดูนั่น เห็นความแรงของลมปะ เสียงที่ได้ยินบนหลังคาก็คือเสียงลูกเห็บนะทุกคน อุ้ยเพิ่งเคยเจอ อ่า ลูกเห็บหมดแล้วทุกคน ตอนนี้เหลือแต่เม็ดฝนแรงมาก มันเป็นต้นฤดูฝนเหรอฤดูถ้าบอกว่าปีนี้ฤดูฝนมันจะมาเร็ว ตกอีกแล้ว เห็นไหม ใครที่ไม่เคยเห็นมาดูพร้อมกันนะนี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน รู้สึกตื่นเต้นจนแม่ด่าแล้ว <laughs> เก็บมะม่วงจ้า ไปใส่กระต้ากับยายทอง อันนี้ยังไม่ยังบนเน่าได้ นั่นคือต้น นั่นข้างในแปลงผักนะให้งานใหญ่
เอาเลยเก็บออกมา
นี่คือตะกร้าของเรา
เก็บออกมาเบิดเบิด
มันอยู่ในนี่แห่งนี้บ่ เอ้ย บนเน่านำ ลูกกำลังสวยเลย ทุกคนดูเต็มกระต้าแล้ว มันใส่บ่ได้เลย ป๊าดสะอ่อนดิ ฮะ
ก่อนนะ
คน เราได้มาแล้วหนึ่งกระต้า โอ้ย